แต่คราวนี้เนี่ยสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะทำอะไรต่ออะไรกันได้มากขึ้นเนี่ยมันจะได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของสถานบันเทิงสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะคะมีเสียงจากนะคะทางด้านของ สถานบันเทิงที่พัทยา ก็แน่นอนล่ะค่ะว่าได้รับผลกระทบกันมาอย่างต่อเนื่องในช่วงของโควิดนะคะ มาจนถึงตอนนี้เขาก็อยากจะขอขยับขยายหารายได้กันบ้างทำมาหากินกันหน่อยนะคะโดยทั้งผับแล้วก็บาร์แล้วก็สถานที่บันเทิงต่างๆนะคะสถานบันเทิงต่างๆในโครงการ Walking Street พัทยาใต้ พร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ 1 มิถุนายนนี้นะคะสิ่งที่อยากจะขอจากทางภาครัฐเนี่ยขอให้ทบทวนเรื่องการขยายเวลาให้บริการนะคะหลังจากที่สบคค่ะประกาศให้สถานบันเทิงผับบาร์และคาราโอเกะในพื้นที่สีฟ้า 17 จังหวัดเป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว แล้วก็พื้นที่สีเขียว 14 จังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสามารถกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวได้อีกครั้ง ในวันที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ก็จะได้เป็นการที่สอดคล้องกับนโยบายเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวของรัฐบาลที่เริ่มตั้งแต่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นมาค่ะ แต่ว่าผู้ประกอบการในกลุ่มนี้เนี่ยนะคะจะต้องดำเนินธุรกิจภายใต้มาตรการที่กำหนดนั่นก็คือสามารถเปิดบริการจำหน่ายแล้วก็นั่งดื่มได้ไม่เกิน 24 นาฬิกา สำหรับในช่วงเวลาที่เปิดได้ถึง 24 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืนเนี่ยนะคะคุณอำพรแก้วแสงผู้บริหารสถานบันเทิงในโครงการถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้บอกว่าผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยนะคะมีความพร้อมแล้วที่จะเปิดให้บริการอีกครั้งหลังจากที่ต้องปิดให้บริการจากผลกระทบโควิดนานถึง 3 ปี และนับตั้งแต่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะคะย่าน Walking Street แห่งนี้ล่ะค่ะและเมืองพัทยาเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมากขึ้นโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ดร.จ๊ะบอกนะว่านักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยแหละเข้ามาเที่ยว
ใช่ใช่ ใช่
ที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในพื้นที่เนี่ยนะคะมากถึง 30% นอกจากนี้มีนักท่องเที่ยวจากยุโรปค่ะที่เดินทางเข้ามาก็แบบประปรายนะคะในขณะที่นักท่องเที่ยวชาวไทยจะเข้ามาพักผ่อนก็เฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ปัจจุบันผู้ประกอบการสถานบันเทิงใน Walking Street เริ่มกลับมาเปิดให้บริการแล้วประมาณ 50% 1 มิถุนายนนี้เชื่อว่าผู้ประกอบการทั้งหมดจะกลับมาประกอบกิจการตามปกติ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะวอนต่อภาครัฐก็คือการขอขยายเวลาเปิดให้สำหรับสถานบันเทิงเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาก็จะเที่ยวกันตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นการให้บริการถึงเที่ยงคืนนั้นถือว่าไม่เพียงพอนะคะผู้ประกอบการก็อยากขอให้ภาครัฐเนี่ยนะคะขอขยายเวลาการเปิดบริการเนี่ยนะคะจากเที่ยงคืนขยายต่อไปจนถึงตี 4เลยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดทั้งการตรวจ ATK ให้กับพนักงานทุกวัน รวมถึงขณะที่การให้บริการเนี่ยนะคะ พนักงานก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลารวมถึงการจัดวางโต๊ะแบบเว้นระยะห่างซึ่งมาตรการเหล่านี้เนี่ยนะคะทางผู้ประกอบการปฏิบัติมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วที่มีการเปิดให้บริการเป็นร้านอาหารและในวันนี้ค่ะผู้ประกอบการสถานบันเทิง Walking Street มีการเตรียมความพร้อมที่จะกลับมาเปิดให้บริการแล้วค่ะเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวอย่างปลอดภัยพนักงานก็ปลอดภัยทุกคนสามารถใช้ชีวิตอยู่กับโควิด -19 ได้
ครับ